มันเป็นตัวนี้บ่ฉันงงมุด
บ่
ก็มันอยู่หั่น
ปลาข้าวปลาข้าว
บู
แต่เฮามาพุ่น
ตั้งแต่เอาฝ่าบน
นี่แหละครับเขาเรียกวิถี
มองความเขาได้บุเราเขา อาหารเป็นตั้งบุญแน่บุญ
มันมาแง่ใครคนเดียวครับ
ความดีเลยเนาะเห็นป่ะ
หวานหวาน
เอาไอ้นี่เหรอ
เจ้าของสูตรครับ
อ๋อกันวีเราเขาดิจิหวานก็ดีอีกอยู่ตายมาหวานหวานมาสั่น
หวาน
นี่ก็เป็นท้องทุ่งนานะฮะ บรรยากาศแล้วก็ตัวนี้จะเป็นบึงที่มาหาปลา นี่ก็จะเป็นคณะที่ หาปลาวันนี้
ไปเบิ้งกันยังว่าไปดึงมึงมุจักสิดึงยังวะไปไป
โอ้ยโหมันพ่อตู่
ปลาหน่อยนี่ โอ้ยแล้ว ก่อนมันออกวันนี้โดนก็มัน
สิได้ปนมาวุ
ต้นเรา
ลองถามก่อยปนเอา
เอาอยู่
เอ้ย เหยียบตัวหนึ่ง บ่สูนอยู่หันตัวหนึ่ง
วุดดุด
กินหม้อตีนลงในที่ ก็มาได้ปลาขาวตัวนั้นก็ปลาตองเยียบกู้เด้อ
โอ้ย
ไหวเรื่องเงี้ยอยู่พี่ตัวนี้
ขายเขา
ข้าวตัวนี้ไปตะนเลาะด่าง
ข้ามมึงข้ามมึง
ข้ามยัง พูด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 ดวดดูพูด
ตายยังเหรอตายยังเงี้ยหน่อยพ่อใหญ่พ่อยักษ์
บอกมูอันไว้เอ้าหมื่น
งุ่มบ่อยู่นี่
โอ้ตัวหาหน่อย
คุยเรื่องสั่น ที่เขาแน่ที่ ตำอยู่ ส่วนขวายังมันส่วนออกมันส่วนเขา
ปลาเป็นได้มันก็
บ่ข้าวตัวใหญ่เติบอยู่เลย
หาหกโลอยู่หรอก
เพราะส่วนมันส่วนตลอดแรก
ไผ่ออกมาบานคอยสิไปบานมันฟูขึ้นนั่นบาน
ว้ามันส่วนตอนเอาเหือออกนี่ยุ่นยันเบ้าก็ยังมาตัวอยู่ มันมืนป่ามันมืน
มันมืนเบิดแล้วป่า
บ่ส่วนง่ายไปเลยเด้อ
ตีมันดีอันนี้ดีดีหาไปเนาะ
ข้าน้ำฝนกันได้
ส่วนอยู่อ่ะนะคือ
ปลายังงูนี่นี่ปลายังงู
ปลาไงปลาเนี่ย
ปลาหน่อย
ไปอืด
หน่อยว่าเป็นยังรักให้เราหาขึ้นมาเอา
อ๋อเราเจอตัวใหญ่
นี่ก็
ปลานี่ปลานี่
ส่วนปลาหน่อย
โอ้นี่ปลา
ก็น้อย
คือมาอ่ะยังซั่น ยังก่อน
มากัง โอ้
แพ้พอดพุ่นมาอยู่นี่
โอ้ยแล้วพ่อเราว่าเราตีหมวกอ่ะโยนใส่เรือให้เราเนี่ยนะ
ฮะ แพ้ฮอดพุ่นบ่โอ้ยมันสิหน่อยครับ
ปลาหน่อยเนาะ
มันจะปลาหน่อย
คือสามตัว
แบกไปแก
โอ้คนมักไปร่นเติบเลย มักไปร่นเติบ
มันยังเขามันยังแดง
ดม จักอยู่ว่ามันดมมันปลาหน่อยมันบ่แดง
เดี๋ยวหลอดคือจะว่า
อยู่นี่ก็บ่เบิดออกปลา
ลูกกินเลยนี่
โอ้จับเรือไปในใต้
เออ
ค่อยมักเนี่ยไปต้องฟังกันนะ
เก่งกายเสีย
จริงจริงจริง
ขั้นตะข่าวเขาเผาอยู่ตรงหันปะเม็ดประตองคือ
โอ้ยเหือนั่นซื้อปลาขี้เดือด ก้อนปลาหน่อย
ไข่ยังเป็นยัง
จอยบุตรไปอยู่
เดี๋ยวให้เปล่าครับมันเอาตอนมันไปผลกัน
เอากระติกน้ำมาทำไมคุณได้สีลงกลางเอาหลอดมาลงกลางอีกใช่ไหม
นี่พี่
เอามันถือใจกับตันคนนั้น ได้อายจอยบุตรได้
ยัง
จอยบุตรตุ่มโตกอยู่ ปลาขี้เดือดไปตาก
เสียปลากินปลาที่เดือด ไป ไปเที่ยวไป
ยิ้มเพียงได้ ใครบอกว่าได้บ่มา
บักใหญ่ดิ
โอ้ยโอ้ยท่านบ่ คุณดัง
ไอ้จอดไอ้จอด
คน
อย่าวานกันได้เว้ย
ปลาถึงที่
เอาบักใหญ่
อย่าวานกันได้
นั่นเลยอยู่หันสองโถอยู่ในคะแนน
ไม่หนีวะครับ
เนี่ยตาไปจริง
โอ้กำลังดีเลย
โอ้ยบ้านแห่บัวมันน้ำด้วย
นี่ตัวนั้นเนี่ยปลายังวะ นกเขาบ่
แค่อะไรตายไปทาง
โทรศัพท์กูตายว่านมันจะไปมือว่านเดี๋ยวยังเพื่อนมันไหม มันผอมตลอด
ยาสูบมานำ
บางน้ำบางหมออยู่
แดงนี่
ทำไมกันบอก
คืองานอยู่
ลาคือกันกับบ่ายวะ
โอ้ย
น้องเชี่ยวเจ้าตัว
มันมาอยู่ว่าสิมา
เขาเชี่ยวเจ้าสิมาทำหลัง
โอ้ยก็สอนใจยินหาเขา
โอ้บุกใหญ่
ยายหมอตายก็ว่าจะกินก้อยปลาสั่น เดี๋ยววันนี้ที่ไปปล่อยทู
ใครก็ไอ้นกเหรอ
อืม ก็ยังหมาอยู่
ใช่
คือผสมมา
อันนี้สองอันนี้เต็มเลย
นี่นะ
เออ
โอ้
โอ้ยสิว่าสองอัน อันนี้ตาย
ทั้ง
เต็มสองอันแล้วก็ถังน้ำแข็งถังหนึ่ง
กว้างเลยครับ เหาะนี่ละ
บัก40 โลนี่
นี่หนีเลย
โอ้โหเลยไปช้างซอยพวก
ไปที่ประโยชน์ได้ทอด
บักใหญ่ ดำดีเว้ยเฮ้ย ต้องอุตส่าห์จับวะ
ไม่เป็นนะ
มันจีดูหรอ ดำดีไปกำ
ปล่อยไปอีกกำน้ำจ่อ กำไปอีก
อะไรเนี่ย
เมื่อไหร่ยายอยากกิน คนกินเป็น หลายๆก็เฮ็ดอื่น มองแล้วตึกปลาแซลมอนหมดแล้ว
ดูดูไอ้นี่แม่คู่
แบกเนาะ ตึกปลาแซลมอนหมดแล้ว ใส่กับวาซาบิจักหน่อยเนาะ
โซยุ
โซยุนิด
หายินดีใหม่ปลาแซลมอนเจ้า
สอง
ใช่บ่
จะท่วมบ่
บ่บ่คือสู้น
หุ่นปลาไปหุ่นเอามาจับตัวนี้ไปนี่
บ่แม่นตัวนี้นะตัวเดียว
มันไปหุ่น
ตัวหนึ่งขาตำ
โอ้ยจับที่นั่นนี่
ก็ยัง
ตอง
ตุ้มเฮ็ดที่เหรอ
ตุ้มเอียงนั่นเลย
โอ้ยโอ้ย
ทายไป
ไม่พอปันไดดอกซ้ำนี่
โอ้ยังมีนักกว่านี้อีก
เอาลงมายังไงกี่
ยังไม่ว่างไม่ถึงเลย
เดี๋ยวจะพาเดินแหได้
เสื้อกล่องไปหลังเดือเลย
มันที่ตัวหน่อย
สิได้งุ่มซอยเพิ่นนะ
ขานี่ละตำ
มันตัวหน่อยที่ตัวหน่อยแท้
อุ้ย
ตำเมี่ยงก็ตำ
ง่ายกูหนีเลย
เนี่ย
บ่ตอนนั้นพูดนะ
เอามา
ง่ายกูนี่
เอาพวกใหญ่ใส่เออเขาตรงจังใหญ่
โอ้ยกว่ากระบาปลาเนี่ยตำ
มาหน่อยเอาใส่ตัว
เอาใส่นี่ใส่ใหญ่
ตัวนี้มันสี
โอ้
ตัวที่อันกระสังมัน
ใส่กระแต่มันโดด
บุ้ยพอหาตัวหรอกเพราะว่าเฮ็ด
เฮ็ดดูว่าให้
เหลืออีก ตัวหนึ่งสองตัว
เดี๋ยวใส่ตัวหน่อยเอาใส่นี่ด้วย
ตัวหน่อยยังเอาไปกินเนาะกินเทียม ตัวนั้นนะครับมาใส่ มันจะไงนะ
ใหญ่กว่านี้เมื่อวานใหญ่กว่านี้
ดึงเลยบนแหนี่
ไข่เลย ไข่จะดึงปูนคนทำ
โอ้ เจ๊กตา เออ
โอ้ยตัวใหญ่มันยังมันยังปุ่น
หกตา หกจุด
เอาไปพูดไว้เถอะไม่สิรู้อีก
อยู่ใส่กดตีนแหอย่างนี้
ยังปลาข้าวไปยังดำจะมีเยอะบาน
มันเป็นปลาขาวอยู่ล่ะนี่
เห็นเป็นตัวเลย มันไพ่ออกจากแหตอนลงๆนั่น
แวก
เอาตัวใหญ่มาเอามาไหมเอามา
มามันก็ฟูมัน พอที่ว่าหมองมันไพ่มันพอฟูขึ้น
นี่บอกสั่งตัวนี้บ่
มันเป็นหนวดปลาตองบ่
อาเห็นตัวถีบตัวเดียน
ฮะ
ว้ายปะตองใช่
เดี๋ยวจะหน่อยเขาจะปลาไปปิ้ง มึงบอกกัด
เอาสั่งไป
เออ
ขี่กูนี่กัดเบิ้ง
เอาสางดีๆ
กัดได้แล้วคำหนึ่ง
เอาสั่งตัวใหญ่มา
นี่ตัวใหญ่ครับ
เนี่ยเอาตัวใหญ่แล้วมัน ที่ตายแล้วอาปากกันนี่
นะ
เพื่อนเอานี่มาตัวกูกินปลาเนา
มันเป็นตัวนี้บ่แต่มันงง
บ่
มุดตูก็มันอยู่หั่น
อืม
ปลาข้าวปลาข้าว
ไป ใหญ่เว้ย
ไปดึงไปบ้านนี้
สั้นออกช่วยกันแหปดอัน
ไปแล้วสาง ออกอีหลี
ใหม่ช่วยกันมันจะง่าย
อันนี้มันมาสิ เอาอันนั้นมันออก
ไป
ปลาข้าวอยู่นี่ที่มันยังอยู่ท้องมัน
เอาไป
กิน
ของเก่ามันหุ่นแม็ก
5-6 โลผมปลาข้าวตัวนี้
จับปลาอะไรก็ยังมันมาตำข่อยอยู่ได้
โอ้ยขาทบไปถือกแห
<laughs>
ถือกบักแห้ง
ไว้อยู่แม็ก
นี่เพิ่งกูวนมันหนึ่งวันเอาหนี
เป็นการกินข้าวป่า มาชมความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำ ที่ชาวบ้านเขาเรียกกองเงาะ ติดแล้ว
เออ
วิถีชีวิตที่กินแบบเรียบง่าย ไม่ต้องหรูหรา
ความสุข ที่หาอยู่ในเมืองหลวงบ่ได้ ไม่หีบบ่ ไม่หีบเนี่ยอ๋อเช่นไม่หีบบ่แม่เอาปลาขึ้นมาเนี่ย ปลาหน่อยนั่น
เอาปลามาปิ้ง เลือกไส้มาโลด
เอานี่นะเอานี่นะ เอาเรือผา หามาเขาอยู่คุณ หืม แล้วสองตีอันกาโต
มึกดำนี่คือปลาอย่างไร
ไฟเขาก็บดี
ตายจำ
ใส่
ดี
มันสีดำเนาะคือปลาอีกำเนาะ
ปิ่งบ่เสียบเนาะ
ดาบหนึ่งนั่นเนาะ
หนึ่งลาบก่อน
หมกผาใหญ่แห้งเลย
ปลาตองนี่
เอาปลาหน่อย
ปลาตองเคยในลาบปลาตอง
ลาบ เค็มสม
คือนะ
ตัวเท่ ปลาออก ไปไทย ก็ซอยตัวนี้หน่อยมันจึงมั่น กันปิ่งประเภทนี้มันแสบ
คือบักดูดอยู่แม่กว่า
คือบักดูด
สุดพุ่นบ่
มันมีหนวดน้ำเดือ มึงบ่เบิ่งกล่องกูเลย เอามันก็เป็นยังสิวะ มันถือเอียงเลย
ปากเป็นตุ่ม มันเป็นปาก
เป็นยังสิบ่
บักใหญ่ที่เตียงบักน้อยตายไปตายออกมา
โอ้ใหญ่ดีเว้ย
โอ้ไปยังสิว่าหน่อยอยู่ โอ้
ก็ต้อง
มีใหญ่กว่านี้หวาย
ตายไม่ไหนหรอก
บ่ออกเลยเป็นข่าวใหญ่
เอ๊ เอาบักใหญ่ลงหนักมาเลยตัว
บู บักดำออกมา เจียวฝ่ามือ
บอบใหญ่ เงาคือมันสูงยังสูงสิปะ
เอาอีตู้ใส่
ปล่อยลงโดด
เอาอีตู้ใส่ ม้วนปลาม้วนนี่มันปลาก่อน ปลา
จับโดดมันมีเอียงหรอกบางนี้
จักแล้วจะมาเดือดประสาท
เอาคนละบักเนาะ
มาเตี้ย
ไปมัด
เมื่อไหร่
บ่เดี๋ยว มัดจัง
เป็นอย่างย้ำนี้สมัยนี้ นี่ต้องโขกวันนี้นี่เรียนย้ำมันส่วนตัวที่นี่ไปใส่
พระเอกช่องคือกักโตดีวะ คือกักโตในสงกรานต์ค่ะตัวเว้ย <laughs> โอ้มึงเดือนนี้
มันดรอปได้ดรอปนั้นได้มันจะมีการอันนี้ ในกักตัวนั้นเขาสู่ดรอปไปมันไม่มีขาด
ตั้งแต่อันเดิมแรกคุณ
ตั้งแต่
ตั้งแต่เฮามาคุณ
ตั้งแต่เอาฝ่าบน
เดียวตาเนาะ
เอาฝ่าวันนี้ก็มาเดียวตากกักอีก
เดี๋ยวก็มาด่าสุด ไอ้
ใช้พันธุ์อู
โอไมครอน
เด็ก
โอ้ข้าวไปเรื่องมันหีบ
มันไงกว่ากันเลยอยู่
คนละใส่เนาะ
เอามาให้ มาเด้อ
บ้านได้หรือตายไม่รู้หรอก
ไม่รู้หรอก
มันต้องปลาประเภทเดียวกัน ความนานบ่คือ
ไปเอาลงไปที่เมฟ
สิตายแล้วมาประมาณปะ โอ้ยนักปลาดูนักกัน
สอง
โอ้หลายแห่ง ไป ปากกระแยงว่าบางทีนี่ยนี่จุ้ย มาลายใหญ่ๆดี ไปมานี่ โอ้
เออ
กี่โดนบ่
ข้างที่นี่ข้างที่นี่
โบราณไฟขางขวานเป็นยังไง
บางนี่เขาเอารถเข็นมาหยกเอา
โอ้
เขาไหลลายอยู่
บ่ได้
ด่างรถเข็นมา
บ่รถเข็นเขา
เอาเคนมาโยกก็เลย
ใหม่
มัดเทือเดียวเนาะ คือเอาเลยเขาแบบ ได้การมึงเออ
คนนี้ ยังไม่มีนะ น้องแกตัดเด็กบริการอยู่น้ำ
เอาเข้าตัดเอาหนามตัวตัดเด็กอยู่ใส่เดียว
ดูขางรถ
ข้างรถใส่
ขางรถคอยขางเบาะ
ก็ใส่อย่างไร
เอาของเขามาในหลังรถ
ตัวนี้มันพอแล้วมั้งมันติด
ว่ามึงเอาไปหมไฟกับไม้ทุกแล้วเว้ย
เอาก็ดีแต่มันสุก
ทุกแล้วข้างนอกดิ
โอ้
ข้างในยังแดงๆอยู่ มึงก็เคยปีงยังเลยมาอยู่นี่
มันก่อยดิ
โอ้ยหมไฟเว้ย
นี่ก็คือวิถี เวลาที่มา เทศกาล หรือว่าเวลาที่ว่างจากงานนะครับ ก็จะเป็นการมาทำมาหากิน แบบบ้านๆแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยน ความคิดเห็น แลกเปลี่ยน ช่วงเวลาชีวิตของแต่ละคน แบ่งปัน ทุกสุข มีความสุข
ใหม่แล้ว
ก็ยินดี มีความทุกข์ก็ให้กำลังใจกันนะครับ วิถีแบบชาวบ้าน นี่ก็คือเป็นการจี่ปลาจะไม่เหมือนการย่าง ถ้าการย่างก็จะเป็นลักษณะของการที่ไฟต้องเป็นถ่าน แต่ตัวนี้คือเป็นการจี่ หวานไหมครับ
หวาน
ตัวนี้ก็คือจะเป็นการก้อยนะฮะก้อยปลา มีน้ำจิ้มนะฮะ น้ำจิ้มปลา ง่ายๆครับน้ำจิ้มก็จะมี ข้าวคั่ว
เบิ่ง
มีข้าวคั่วมีพริกป่น
เอาบ่ได้คนมาบ่เนี่ย
ปลาร้านะฮะไม่ได้คนครับก็จะเอาปลาจิ้มจิ้มจิ้มเลย คนหน่อยนะฮะชูรสละลายหรือยัง เข้มเหรอ
ถามอยู่ นิ้วมาเยอะเว้ย
รสชาติเป็นยังไงครับ
สุดยอด
แก้ว
โอ้หวมน้ำเลย
ใส่บดแดงมาจริงๆเขากินกับปลาแดกเลยดิ
นี่แหละครับเขาเรียกวิถี
มองความเขาได้บุเราเขา อาหารไม่ต้องบุญแน่บุญ
เบาครับ
เอาเลยเอาเลย พ่อกินว่าจะเติ้งบ้านกินตาบกหุ่งนิดหน่อยมาแต่ในเมือง กินเป็นแต่ของทะเล
จุปลาครับจุปลา เอาเทศนะคนเทศนั่นเทศนะ จุปลา
จุ
แดงออกจากจุปลาถึงว่ากัดคน
เป็นมาแง่ใครคนเดียวครับ
หวานดีเลยเนาะเห็นป่ะ
หวานหวาน
เอาไอ้นี่เหรอ
เจ้าของสูตรครับ
อ๋อก็ดีเราเขาดิจิหวานก็ดีอีกอยู่ตายมาหวานหวานมาสั่น
หวานอยู่ครับ
หวานนี่เลย
ไอ้กากินเลยกินก็
หอมของพี่เขา ลูกดางมันตกลงนี่หรอ
ตัวมันออกจากกับสร้างวันใด
กุ้งว่าน่ะหนวดกุ้งมันไม่หนวดปลานั่น
ฟองน้ำรถก็ได้แผลพ่ออันได้บ่ พ่อใหญ่
บ่หมายครับมันบ่หมาน
มันนี้เป็นยังไงครับ
บ่หมานเลยมันนี้
พอได้กินไหมเนาะครับ
บ่ได้กิน
สิมีแมสล้างตาอยู่บ่นี่
นั่นไปสร้างหน่อยมาก
อยากล้างตาอยู่
คลิปเอา
เห็นเขาว่า60-70 โลว่าซั่น
ด่างให้ด่างนี่
ตัวนี้ประมาณ10 กว่า
นั่นนี่
10 กว่าบอกสองตัว
ตะกี้แม่มันกินแก้มเราเบิด
แล้ว
แบ่งกันกูเป็นตะแบงดอกกูมีผู้แบงดอก
หนักหนักหนัก
โอ้ยดังก็ตั้งเบิดนี่ไอ้
โอ้ได้หลายอยู่
ว่ากระสั่งนี่นะ ตั้งไว้กระสั่งนี่นะฮะ
หลายโลอยู่เด้
ครับมื้อนี้ก็ เป็นการมาหากินป่านะครับ อยู่บึงบรรทสร้าง ก็มื้อนี้ก็ถือว่าการทำมาหากินก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้เป็นไปตามเป้า เพราะมันเป็นของเก่านำนะครับ ก็ขอให้ พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับกดติดตามช่องเดินสายตีของเฮานะครับก็ รอดูคลิปหน้าครับผม